สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้กัปตันชีฟจะเล่นเกมอินดี้เกมหนึ่งที่ชื่อว่า A Story About My Uncle ครับ เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส เน้นสำรวจเป็นหลักครับ เขาบอกว่าไม่มีฉากต่อสู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งผมจะเล่นในโหมดเนื้อเรื่องนะ แล้วก็เล่นเป็นครั้งแรกครับ
Dad?
Aren't you sleeping yet? It's time for bed, honey.
Dad, I can't sleep. Can you tell me a bedtime story?
All right. What do you want to hear?
Something, something about an adventure.
Hmm. I think I know just the thing.
ลูกสาวของเรานอนไม่หลับครับ และเธอต้องการให้เราเล่านิทานก่อน นอนให้เธอฟังนะ
When I was your age, my biggest dream was to follow my Uncle Fred on one of his adventures around the world. One day, he disappeared.
เป็นเรื่องราวของเราที่ออกตามหาคุณลุงที่หายตัวไปนะ
I stepped into the lobby of my uncle's house. It lay just across the hill from where I lived with my mother, your grandmother. She had tried to keep me from going, but I wanted to see. See if Fred was home yet from his latest adventure.
ลุงคนนี้ชื่อว่าลุงเฟรดครับ และนี่คือบ้านของเขาอืมแล้วก็บ้านนี้ครับ อยู่ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่ครับ ประมาณหนึ่งภูเขาแค่นั้นเองอะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่า hill คือเนินเขาเฉยๆนะ ไม่ใช่ภูเขา mountain อะไรอย่างนั้น อาจจะ hardcore เกินไป ซึ่งแม่ของเราก็ไม่อยากให้ไปไงเกมนี้ผมว่ามันมีรายละเอียดเยอะทีเดียวครับ อันนี้คือเขาหมายถึง Steam ครับ ว้าวเลยอ๋อ Folklore Magazine Monster <laughs> โอ้รายละเอียดเยอะมากครับ อ่านได้แทบทุกฉบับเลยอะ Foreign Site อืม เอ้ย หมวกนี้เป็นหมวกของนักดำน้ำนะครับ ในสมัยก่อน หนังสือก็เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เป็นหลักครับ
My uncle used to send me postcards from his long journeys. Greetings from Nepal, Galapagos, Kilimanjaro, the Amazon River.
คุณลุงของพ่อมักจะ
This was the first time he had left without a word,
ส่งโปสการ์ดให้ เสมอจาก เนปาลกาลาปากอส คิลิมันจาโร
without sending cards.
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาจากไปโดยที่ไม่มีคำล่ำลาอะไรทั้งสิ้นนะ กูเห็นมึงมีแต่กาลาปากอสนี่ อันอื่นไปไหนวะ ไทยแลนด์แล้วครับ สงสัยคุณลุงไปที่ประเทศไทยแน่เลย อืม อะไรเนี่ย แฟนโอ้ Fantastic เป็น น่าจะเป็นระบบทิ้งขยะครับ Disposal System
I had visited Uncle Fred's house countless of times, but in the locker, which usually was closed,
พ่อมาที่บ้านของคุณลุงนับ
I found something I hadn't seen before.
ครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะ แต่ล็อกเกอร์เนี่ยปกติมันจะปิด เอาไว้
It was an adventure suit. It resembled the one that Fred used,
และพ่อได้เจอบางสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะ
smaller in size.
เป็นเป็นชุด Adventure Suit
Curiosity got the better of me, and I tried it on. It fit like it had been custom made for me.
ความ สงสัยเข้าครอบงำจิตใจพ่อแล้วพ่อก็ลองใส่ดูนะ โอ้ยมันเหมือนว่าทำมาสำหรับกูเลย นี่ไงฮะ โอ้โห ชุดไอรอนแมนครับ มีเอ่อ grappling hook grappling hook คือตะขอ ตะขอเกี่ยวนะฮะ โอ้โห กระป๋องอะไรวะเนี่ยมันใหญ่มากครับ
The most mysterious room of my uncle's house was the observatory. There he kept his newest experiments, and right now it held a pad
เขามักจะ ทดลองสิ่ง ต่างๆใหม่ๆในนี้เสมอนะ แล้วก็ตอน นี้มีเครื่องเอ่อทิ้งขยะนี่ครับ
used for disposing of garbage.
วางอยู่ที่กลางห้อง
Uncle Fred had warned me not to touch any of his things,
ลุงเฟสมักจะ เน้นย้ำเสมอครับว่าอย่าแตะต้องอะไรในนี้
but, as I said,
แต่ก็นะ
I was a curious child.
ยังเป็นเด็กครับ <laughs> เป็นเด็กที่สงสัยด้วย Who deliver to lunch ร้านอะไรครับ กดเลยฮะ นี่นะ เดี๋ยวตรงนี้แน่เลยครับ แต่ชาตญาณของผมบอกเอาไว้ เออ อะไรอะไร อ๋อ อ้าวเฮ้ย อ๋อ เป็น cutscene ครับ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
I landed with a crash, but thanks to the suit I wasn't hurt. I had no idea where the pad had taken me, but back then I didn't care so much about where I was going or how I would get home.
อื ม คือเขาตกลงมาที่ crash ก็คือ landing site นั่นแหละครับ จุดตกนั่นแหละ แต่พ่อเนี่ยไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเขาใส่ชุดนี้อยู่ครับ กด shift เพื่อวิ่ง ไอ้ยะ ตรงนี้คือจุด checkpoint ครับ ล้อรถไม่เกี่ยวนะ
The suit protected me from falls on the ground, but not in water. I couldn't swim with this thing on.
อืมคุณพ่อบอกว่าเอาผมว่าไม่อ้างอิงว่าคุณคุณพ่อแล้วกันนะครับ
Best be careful.
เอาเป็นว่าเราแล้วกัน ตัวเราบอกว่าชุดนี้ครับ ลงจากพื้นได้นะ แต่แตะน้ำแล้วมันจะหนักเกินไปไม่เขาจะไม่สามารถว่ายน้ำได้ครับ คือเตือนว่ามึงอย่าลงไปในน้ำนั่นเองนะอ๋อคลิกขวาค้างไว้เพื่อชาร์จสูตรแล้วปล่อยเพื่อจำโอ้โอเค ปล่อยเลยครับ ไม่จำเป็นต้องกด space bar นะคราวนี้
I was sure that someone had been here before me.
ต้องมีใครคน หนึ่งเคยมาที่นี่ก่อนหน้า
Someone had built these bridges and carved these symbols, but who?
นั้นแล้วครับ คนที่สร้างสะพานพวกนี้ แต่เป็นใครครับ
Where were they now?
แล้วก็สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร ช้าสุดแล้วอะไรวะ โอ้เขาบอกว่าให้กดชิปแล้วก็กดคลิกขวาค้างไว้ครับ แล้วเวลาปล่อยมันจะ เออ <laughs> ไม่ใช่ ต้องชาร์จมือก่อนนะ โอเค ตกไม่เป็นไร เป็น checkpoint ครับ ชาร์จมือก่อนนะ แล้วก็ เอ่อ วิ่งครับ แล้วก็ปล่อย ชึบ อ่า อัน นี้อะไรวะ
I found a strange gizmo,
เป็น collectible ครับ
some sort of
เป็นของเก็บ เฉยๆ
measuring tool that Fred must have built. It seemed to be done measuring, though, so I took the results to give to Fred.
ซึ่งไอ้ measuring tool หรือเครื่องวัดนี้คุณลุงเฟรดน่าจะเป็นคนสร้างและทิ้งเอาไว้ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเครื่องนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอา result ก็คือผลลัพธ์นี้ครับ ไปให้คุณลุงเฟรด โอ้ คราวนี้มีลูกเล่น เป็นแพลตฟอร์มกระโดดไปมาครับ กูจะกระโดดสูงไปไหมเนี่ย เออเออ จะชาร์จให้สูงทำไม เออ เออ ด้านซ้าย เออ ผมลืมไปแล้วไอ้ซูมคือกดอะไร กดคลิกขวา อ๋อ คลิกขวาตอนที่ไม่มีเกราะคือการซูมครับ แล้วตอนนี้เขา อันนี้น่าจะต้องวิ่งนะ ฮึบ อืม ของเพียบเลยครับ
How did you know Fred had been there?
พ่อรู้ได้ไง ว่าคุณลุงเฟรดอยู่
Well, I found a small campsite
ที่นี่ ก็เพราะว่าพ่อเจอ
where Fred must have slept before going further into the caves.
แคมป์เล็กๆอันนี้นี่ครับ
I knew it was him
เรารู้ว่าเป็นเขาเพราะว่า เขามักจะ
because the place was littered with empty packages of his favorite hiking foods:
เพราะเขามักจะพก อาหารที่เขาชอบ อยู่เสมอก่อนที่จะปีนเขา
canned soups,
เป็นอาหารกระป๋อง แล้วก็บะหมี่สำเร็จรูป
tube food, and instant noodles.
Tube food? That sounds gross.
<laughs> Oh well,
คุณลุงกิน อาหารจากกระป๋องเหรอ
it's not that bad. One winter,
จริงๆแล้วมันก็ อร่อยนะ
Uncle Fred and I went hiking into the mountains, and we were surprised by a blizzard.
อ่า ก็เรื่องเล่าของ ว่ากันไปครับ
We were stuck in a small cabin for two days,
ว่าครั้ง หนึ่งเขากับคุณลุงเคยไปไต่เขาด้วยกัน ครับแล้วเขาก็ติดอยู่ที่แคบิน
and all we ate was tube food and cold canned goulash as well.
เราติดอยู่ใน แคบินเล็กๆประมาณสองวันแล้วก็
Your grandmother was worried sick,
สิ่งที่เราต้อง กินมีแค่อาหารกระป๋องพวกนี้ แหละ
but I thought it was all very exciting.
คุณยายเนี่ยก็ห่วงแทบตายเลย แต่เราก็ตื่นเต้นไปกับมันครับ เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมนะ ตรงนี้ก็คงต้องจำไกลเหมือนกัน แล้วเราจะวิ่งไปนะ ชุบ โอ้จะสูงไปไหมครับ โอเคครับ ที่รอดมาได้เพราะว่าชุดที่เราใส่อยู่นั่นเองนะโอ้มีบันไดด้วยอ่ะ ปีนได้ไหมฮะ ปีนไม่ได้ครับ เกมนี้มีกระโดดสูงขนาดนี้จะเอาบันไดมาทำไมใช่ไหมอ๋อผมกลัวจะพลาดพวกของ collectible นะครับ ก็เลยพยายามมองสำรวจดูสิ่งต่างๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับอ๋ออันนี้คืออะไร
The power core I found activated the suit's grappling device when I picked it up.
อืมตอนนี้เราเจอ power core ครับ
It must have been left here by my uncle.
ซึ่งเขาบอกว่าสามารถ เอ่อ aim to hold to drag your โอ้ สามารถดึงตัวเองกับ object ต่างๆได้นะ เจ๋งมากครับ ไม่จำเป็นต้องกระโดดแล้วสิ เราคิดว่าคริสตัลอันนี้ครับ เป็นคริสตัลที่คุณลุงเฟรดทิ้งเอาไว้ให้นะ สัญลักษณ์จะสว่างขึ้นถ้าคุณอยู่ในระยะที่สามารถฮุกได้ โอเค นี่ไงครับ
The grappling device left a sort of symbol everywhere I grappled. I noticed similar symbols already there in the cave, and I was getting more and more certain that this place was where Fred had gone.
โอ้ เวลาที่ฮุกพวกนี้ยิงใส่พื้นหรือ surface ต่างๆนะครับ เขาจะทิ้งรอยเอาไว้เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นตามที่ต่างๆในถ้ำนี้แล้วก็ เราก็เริ่มมั่นใจแล้วครับว่าที่ที่นี่ต้องเป็นที่ที่คุณลุงหายตัวไปฮะ แล้วสัญลักษณ์นี้แหละฮะ อืม มันเหมือนเป็นพวกอักษรโบราณมากกว่าครับ By releasing while grabbing you will fly forward. อ๋อ เฮ้ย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 อ๋อ โอเคครับ เขา ผมคิดว่าเขาหมายถึงการสวิงนั่นแหละ เนี่ย สูงกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็ปล่อยครับ อ่า เทพเจ้าแห่ง เอฟ พี เอส ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว <laughs> เออ เอาสิ เป็นไงล่ะ ผมว่าอารมณ์มันก็คล้ายๆ Mirror Edge หน่อยๆนะครับ แต่ Mirror Edge เนี่ย จะอารมณ์แนวเน้นแอคชั่นและความรวดเร็วเป็นหลักครับ ส่วนไอ้นี่จะเน้นประมาณ platforming ครับ คือการกระโดดจากจุดจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแบบไกลๆอ่ะ แต่ถ้าคุณเล่นแบบรวดเร็วกว่านี้นะครับ แบบเล่นแบบไม่พลาดเลยอะไรอย่างนี้ก็ ก็คล้ายๆนะ คือเป็น เอฟ พี เอส ไม่ใช่เป็น เอฟ พี เอส คือเป็นเกม First Person ที่
The adventure suit was fantastic.
เน้นการเคลื่อนที่เป็นหลักครับ
By combining a power leap with a grapple, I could fly long distances through the air at great speed.
ฮึบ ยา <laughs> โอ้ ไอ เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย โอเคเราจำผ่านมาแล้วนะครับ <laughs> นี่ฮะรอยรอยยิง อันนี้ไม่จำเป็นต้องจำครับดึงได้เลย ซึ่งถ้าเราเล่นครั้งแรกนะผมว่าคือเราก็ต้องเดินค่อยๆดูครับว่าสำรวจว่าตรงจุดไหนเป็นจุดที่สามารถกระโดดได้จุดไหนที่สามารถฮุกได้ครับ When grappling a moving object you will follow along โอเคเขาหมายถึงว่าถ้าเราติด grappling hook กับวัตถุที่เคลื่อนไหวนะครับเราจะสามารถ ติดตามมันไปได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะครับ โอ้ยตรงนี้ ผมยังไม่เห็น object ที่มันเคลื่อนไหวได้เลยใน ในตรงนี้นะมันอยู่อ้าวอยู่นู่นนี่เองครับ <laughs> พูดปุ๊บมันเคลื่อนไหวให้ทันทีเลยรู้งานมากไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้นิดเดียว <laughs> ถ้าทำไมเวลาเวลาผมจำพลาดนี่มันต้องมันนิดเดียวเสมอนะ อ่ะ อืมข้างล่างนี้ ผมว่าวิ่งน่าจะพอแล้วครับ อ่า คำนวณมาอย่างดีครับคุณลุงคนนี้ไม่ใช่คุณลุงคุณพ่อคนนี้ไม่ธรรมดานะ คุณลุงแม่งท่าทางจะผาดโผนน่าดูนะครับผมคิดว่าเขาสร้างไอ้ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ถูกแล้วล่ะครับในการสำรวจสถานที่บ้าบอแบบนี้นะ โอ้โหมึง สวิงเป็นดาวเคราะห์น้อยเลยอ่ะ อ้าวมันรู้สึกเหมือนลอยได้เลยนะครับเวลาเล่นเกมนี้นะ นี่หน้าเหมือนคนเลยว่ะ <laughs> หน้าเหมือนคนร้องไห้นะครับ กดก่อนเลยครับ ไม่รู้มันสวิงไปไหนโอ้ข้างล่างฮะ อ่า <laughs> ไม่ต้องดูแล้วจะจำไปตรงทางไหนอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็เห็นเอง หืมโอ้ข้างล่างเลยเหรอครับ เอาจริงดิลุง เออเรา โอ้โหมีมีลิฟต์ครับ ลิฟต์หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าคำใบ้ของเกมนี้ก็คือ ไอ้สัญลักษณ์เนี่ยแหละ จะไปตรงไหนก็ ทางนั้นแหละครับ เอากูไม่ได้กดปล่อยเอ้ย เกือบไป เออหินนี้จะเหวี่ยงไปมาขึ้นไปข้างบน โอ้โหก็คงไม่มีทางเลือกครับ นอกจากติดหินนี่ไปด้วยครับขึ้นไปข้างบน อ๋อ นี่ไง นี่ไง ปล่อย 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 <laughs> มันลุ้นนะ เวลาลงเนี่ย ว่าแต่ทำไมฉากขาวขึ้นครับ เหมือนมีหมอกหรือ อืม น่าจะเป็นหมอกแหละครับ เพราะเราลงมาลึกเรื่อยๆครับ ผมดูทรงเกมนี้แล้วนะ คงไม่มีอะไรให้พูดมากมายนะครับ เพราะว่าบทสนทนาจะกลายเป็น เป็นเรื่องเล่าระหว่างที่ตัวละครเราเดินทางครับ ก็คงจะเป็นแนวค่อยๆเปิดเผยไปนะครับ ทีละจุดทีละจุด เราเจอ power core อันที่สองแล้วเราก็อ่านไม่ทันนะครับ ขอบคุณมาก อันที่สองทำอะไรได้ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวมันคงจะบอกเอาไว้ครับ กูลืมอีกแล้วเนี่ย โอเค <laughs> ผมมักจะกด space bar เสมอนะครับ เวลาไอ้วิ่งชาร์จกระโดดเนี่ย โอเค อันที่สอง indicate how many grappling you have โอ้ย คือไอ้วงกลมบนมือด้านขวาครับ บ่งบอกถึงจำนวนฮุกที่เราสามารถฮุกได้นะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง อ่า เป็นคอมโบอ่า อ่า โอเค <laughs> คือครับ นี่ไง เห็นไหม แนะนำเลยครับ ให้ยิงกลางอากาศ ใช่ไหม อ่า ครั้งแรกครับ ติด ครั้งที่สอง กูไม่ได้ <laughs> ครั้งแรกติดครับ แล้วจะไม่มีครั้งที่สอง <laughs> คือเราไม่จำเป็นต้องฮุกจนไปติดก้อนหินอันแรกนะครับ หรือก้อนหินต่างๆนี่แหละ เพราะว่าใช้หลักการคือหลักการสวิงครับ คือปล่อยก่อนที่มันจะถึงก้อนหินนะ ให้ผมขึ้นไปสิ อ่า โอเคครับ เออ ตรงนี้เสาพวกนี้คืออะไร อ่า นี่ มีของนะ โอ้มีหินสองลูกครับ เราคงจะต้องสวิง สวิงสวายไปด้วยกันทั้งสองลูก มันบังกูเลยมองไม่เห็นครับ โอเค ผมว่าจริงๆเกมนี้มันก็ก็คือเกม puzzle อีกแบบหนึ่งนั่นแหละฮะ เราหาจุดที่เราจะกระโดดไปมา เหมาะสำหรับคนที่ชอบ เอฟ พี เอส แต่ ไม่เน้นการต่อสู้ครับ หรือเอาจริงๆแล้วมันก็คือการต่อสู้นะ เนี่ย มันคือการต่อสู้กับฉากครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ผมก็ถือว่ามันก็ทำได้ ดีอยู่นะ ถึงแม้จะยังไม่หวือหวามากครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นช่วงต้นเกมครับ เกมส่วนใหญ่เขาจะทำการ tutorial หรือสอนการเล่นให้เราก่อนนะ
Did you ever see any of Fred's experiments yourself?
พ่อเคยช่วยคุณลุงทำการทดลองต่างๆไหม
Yes, I actually helped him collect samples for his research sometimes.
เอาแน่นอน
To learn about them?
<laughs> เรา มักจะเป็นคนช่วยเขา เก็บ
That's right. We found all sorts of things.
ตัวอย่างต่างๆ ในการวิจัยอยู่เสมอนะ แล้วก็
One time, we went to the forest
มีครั้งหนึ่งครับ เรา เข้าไปในป่าแล้วเรา
and found a small pool of water
ก็เจอหนองน้ำเล็กๆอันหนึ่ง
that was full of eggs.
เรา เจอไข่ครับ
Eggs? Were there chickens in the forest?
มันเป็นไข่ไก่หรือเปล่า
No,
ไม่ใช่ ไข่ไก่
not chicken eggs.
แต่เป็นไข่ที่เล็กกว่านั้นครับ
These were small and
คล้ายๆเยลลี่อ่ะ
jelly-like.
มีเป็นร้อยเลย
Hundreds of them.
แล้วก็ เฟสบอกว่า
Fred told me that they were frog eggs.
พวกเนี้ยคือไข่กบ
He was in for a surprise, though.
แต่ลุงของเราต้องเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นนะเพราะว่า
Guess what happened?
What? What happened?
Well, we took some eggs back home,
เพราะว่าเราเอาไข่บางส่วนพวกนี้กลับมาบ้านด้วยและวันหนึ่ง
and one day, Fred woke up with bites all over his body.
เฟสตื่นขึ้นมา คุณลุงเฟสตื่นมาพร้อม กับรอยกัด
Turns out
ต่าง
it wasn't frog eggs after all.
ๆมันไม่ใช่ไข่กบ
It was mosquito eggs.
แต่ เป็นเป็นไข่ยุงครับ
Ah,
อีอีอี
poor Fred.
I know.
อีลุงเฟรดเอ้ย
He did find the frog eggs eventually.
ใช่ไหมล่ะ แต่ คุณลุงเขาก็เจอไข่กบจริงๆนะ
He told me that they were very, very special,
เขาบอกเราว่ามันเป็นอะไรที่
but I don't know
พิเศษมากๆเลย
what happened to them.
แล้วก็ แต่เราไม่รู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาครับ คือพวกไข่กบนะ แล้วผมคิดว่า voice over ของเกมนี้ก็ทำได้ดีมากเลยนะ โดยเฉพาะเสียงลูกสาวครับ น่ารักมาก เอ้ย แต่เสียงพ่อมันก็เท่ครับ เราไม่ได้เลือกฝ่ายครับ เราไม่ได้เลือกฝ่ายครับ เราเลือกการผจญภัยที่อยู่ตรงหน้านี้นะ โอ้โห ผมคิดว่าผมจะไม่พาก ทับในเกมนี้นะครับ เพราะว่า มันมีเวลาพูดเหลือเฟืออยู่แล้วในฉากสำรวจต่างๆ อย่างนี้นะ ก็คือมันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนั่นแหละ
Hmm, these blue lights.
หลอดไฟพวก นี้เฟรดเป็นคนเอามาไว้ที่นี่หรอ
Did Fred put them here? Or was somebody else here as well?
หรือว่ามีบางคนอาศัยอยู่ที่นี่ โอเค part นี้เบรกไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกันได้ใน part ถัดไปครับ